วันนี้นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ เกษตรสมบัตินำเสนอ ข้าวไก่ทองคำแปดเก้านะครับสำหรับเกษตรวันสมบัติวันนี้มาลง สามสิบสองตันนะครับ กำลังพนักงานกำลังลงนะครับ ข้าว ตราไก่ทองคำแปดเก้านะครับ คุณสมบัติของ ข้าวไก่ทองคำแปดเก้า
แม็กมีเทปใส่หน่อย
คือ ต้นเตี้ยนะครับประแงทีแตกกอดี ต้นสูงประมาณ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับสูงสุดก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับต้นเตี้ย แล้วก็แตกกอดีนะครับน้ำหนักเฉลี่ยนะครับ หนึ่งพันกิโลกรัมถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับถ้าใครดูแลดีก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ผลผลิตก็จะดีมากครับ แล้วก็เปลือก จะออกสี ส้มสวยนะครับออกสีเหลืองๆ เหลืองเข้มนะครับ แล้วก็ไม่มี จุดด่างดำที่เมล็ดนะครับเม็ดจะสวยงามนะครับ ข้าวตาไก่ทองคำแปดเก้านะครับ พนักงานลงวันนี้ก็สามท่านนะครับสำหรับ เกษตรสมบัตินะครับ อันนี้จะเป็นข้าวตาไก่ทองคำนะครับ พี่น้องสนใจ สั่งซื้อได้ที่เกษตรสมบัตินะครับเบอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับข้าว ตราไก่ทองคำแปดเก้าแล้วก็มีพันธุ์อื่นก็จะมีไก่ทองคำร้อยนะครับอายุประมาณร้อยวันผลผลิตดีเหมือนกันนะครับ อันนี้รถก็จะมารับนะครับกำลังมารับข้าว ตาไก่ทองคำนะครับ อำเภอ
คำเขื่อนแก้วคำเขื่อนแก้ว
อ่าลูกค้าจากคำเขื่อนแก้วนะครับก็จะมา รับนะครับมารับข้าวนะครับไก่ทองคำนะครับ ลูกค้าคำเขื่อนแก้วก็ขายได้เยอะนะครับคำเขื่อนแก้วนะครับ ก็ นำรถมาขึ้นข้าวแล้วนะครับ สำหรับนอกจากนั้นก็จะมีไก่ทองคำร้อยนะครับผม ไก่ทองคำร้อย ผลผลิตดีนะครับ อายุประมาณ หนึ่งร้อยวันนะครับ อันนี้คือไก่ทองคำนะครับ ก็จะมีอีกกระสอบเหลืองอีกนะครับ
โอ้แต่งตัวลอยไว้วันนี้
เอ็ม จี ซี หนึ่งนะครับ
นี่เราปีใหม่เนี่ย
อันนี้ก็เป็นข้าวตาไก่ทองคำเหมือนกันครับให้ผลผลิตดีนะครับ
ใช่ช่วงใหญ่ก็เลย อันนี้ถึงช่วงเขาปลูกนะ พอเขาปลูกเสร็จก็ต่อคุมเลนกันยาวเหยียดเลยไม่ได้หยุดเลย
ครับผมอย่าลืมนะครับ พี่น้องเกษตรกรสนใจสั่งซื้อข้าว
ใช่
ไก่ทองคำนะครับ ที่สมบัติ ที่เกษตรสมบัตินะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง นะครับ